ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
มิวสิกวิดีโอยุค 90 เขาทำกันยังไง เดี๋ยวมาฟังกันครับ บอกเล่า 90 คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอบูมเมอแรงของพี่เบิร์ดธงชัยครับ
ใจมันจำเธอไม่จาง ห่างกันไปไม่นาน
อยากพูดถึงอันนี้เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์มากเวลาหลังจาก on air แล้วก็มันเป็นการสร้างร่างใหม่ของพี่เบิร์ด แรกเริ่มของตอนนั้นก็คือว่าทางพี่เล็กบุษบา เขาจะบอกว่าเฮ้ยงานนี้อยากทำเป็นเหมือนกับภาพยนตร์เพลงได้ป่าวะอะไรเงี้ยแล้วบอก ก็ไม่เคยทำเหมือนกันเนาะเราก็ตีความเอาเองว่ามันก็คงเหมือนหนังมั้งประกอบเพลงอะไรอย่างนั้นมั้งก็ไม่มีใคร define ตรงนี้ออกมาหรอกก็แค่เหมือนเป็นโจทย์ที่โยนลงมาแล้วให้เราสนุกเผื่อจะเกิดสิ่งใหม่ๆในการทำมิวสิกวิดีโอของพี่เบิร์ดบ้างก็เลยได้โจทย์ตัวนี้มา เป็นภาพยนตร์เพลง เวลาเราทำงานเราจะเริ่มจากว่าเพลงเขาบอกอะไรเขาส่งอะไรมาให้เราซึ่งเพลงนี้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงสนุกแล้วก็เขาส่งคำว่าบูมเมอแรงมาฉันเป็นดังบูมเมอแรงมันเป็น key ของเพลงแล้วมันก็ไปบวกกับว่าเราจะทำให้พี่เบิร์ดเกิดร่างใหม่ขึ้นได้ยังไงณตอนนั้นเลยพี่ก็คือคิดว่าเราอยากเห็นพี่เบิร์ดยังไงจากเดิมที่พี่เบิร์ดเคยอบอุ่นเป็นแบบพี่ชายที่แสนดีอะไรเงี้ยเพลงก็ soft ๆมาคราวนี้เพลงมันเป็นแบบเขาเรียกว่า pop rock เราอยากเห็นพี่เบิร์ดยังไงเราอยากเห็นพี่เบิร์ดที่ธรรมดามากๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดกลับกันนะแทนที่เราจะเปลี่ยนเราบอกว่า อยากเห็นพี่เบิร์ดแบบปกติ มีชีวิตจับต้องได้ มีเลือดมีเนื้อ และลงมาอยู่กับเราใส่ยีนใส่เสื้อยืดสีเทาเหมือนที่เขาเดินถนนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าภาพนั้นอ่ะมันน่าสนใจสำหรับเราแต่ว่าใน MV เราอยากให้เป็นอย่างนี้อยากเห็นพี่เบิร์ด tough อยากเห็นเหงื่ออยากเห็นพี่เบิร์ดที่เดินตามถนนแล้วมีฝุ่นที่ที่พี่เบิร์ดไม่เคยอยู่แต่เป็นที่ที่ปกติที่คนทั่วไปเขาอยู่ <laughs> นั่นคือภาพที่เรารู้สึกว่าพี่เบิร์ดเป็นอย่างนี้ดีไหมก็อยากเห็นนะเวลาเราเปิดตัวหรือเปิดมิวสิกวิดีโอตัวแรกแล้วอัลบั้มดันชื่อบูมเมอแรงมันต้องเห็นภาพบูมเมอแรงแต่ว่า <laughs> สมมติถ้าเราฟังไปตามเนื้อหามันจริงๆเนี่ยในเพลงเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นบูมเมอแรงจริงๆอะนะในเนื้อเพลงเขาบอกว่าฉันเหมือนบูมเมอแรงที่เธอขว้างไปฉันก็จะกลับมาหาเธอนั่นแหละจริงถ้าความหมายเพลงมันคืออย่างนั้น อ่ะมันจะไม่ใช่เห็นภาพคนที่แบบถูกทิ้งไปแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยมันไม่พอ visual มันไม่พอรู้สึกว่ามันต้องเห็นบูมเมอแรงโดยวิธีใดวิธีหนึ่งแต่สมมติในถ่ายปกเขาอาจจะมีแค่เป็นสร้อยบูมเมอแรงที่ห้อยอยู่ที่กางเกงสมมติอะไรเงี้ยหรือสร้อยที่เป็นบูมเมอแรงพี่ก็เอาตรงนั้นมาเล่นแต่ว่าในหนังเราอยากเห็นนะ บูมเมอแรงที่มันเป็นบูมเมอแรงที่มันขว้างเอาไว้แล้วก็แบบแม่งกลับมาแบบจริงๆแล้วเราก็ไปซื้อบูมเมอแรงมาลองอ่ะ เฮ้ยมันกลับนะแต่มันอาจจะกลับมาไม่ได้ตรงกับที่เรารับหรอกแต่ว่า เฮ้ยมันกลับมันบูมเมอแรงนี่มันเท่ดีว่ะอยากเห็นพี่เบิร์ดถือบูมเมอแรง สิ่งที่เราเห็นระหว่างคิดเรื่องอ่ะเราจะเห็นภาพขว้างบูมเมอแรงไปแล้วเห็นภาพพี่เบิร์ดที่แบบลงนั่ง แล้วก็รับ บูมเมอแรงเนี้ย ภาพนี้มันมาตรงท่อนนั้นพอดีแต่ถ้าเป็นบูมเมอแรงธรรมดา มันก็ไม่มันอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอะไรที่มันคล้ายบูมเมอแรง <laughs> บ้างอยู่ดีพี่เบิร์ดจะพกบูมเมอแรงไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยมันก็ผิดปกตินะสำหรับพี่อ่ะก็เลยคิดซีนว่านางเอกก็ถือเสื้อมาแล้วก็พี่เบิร์ดก็ไม่รู้จะเอาบูมเมอแรงอยู่ไหนไม้แขวนเสื้อนี่แหละเว้ยหยิบมาแล้วก็ขว้างไป แล้วมันก็ทำหน้าที่เป็นบูมเมอแรง นั่นก็คือภาพรวมๆคือเวลาคิดตรงท้ายออกแล้วที่เหลือมันจะสบายหมดเพราะเรารู้ว่าเราจะพาไปไหนพี่เบิร์ด moment ที่ รับบูมเมอแรงแล้วถอดแว่นแล้วตาเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย มันต้องเท่มากๆเลยสำหรับเรา เชื่อไหมตอนที่พอเราคิดสคริปต์เสร็จ ทั้งหมดแล้ว เรื่องราวดำเนินแบบนี้นะพี่เบิร์ดเป็นแบบ มนุษย์บูมเมอแรงมีแบบถูกสอนมาตั้งแต่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เราก็บอกอุปโลกขึ้นมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบ ก็เล่าเรื่องไปอ่ะพอเล่าทั้งหมดเสร็จ พี่บูลก็บอก พี่ไม่ติดนะเรื่องอ่ะแต่มันทำได้เหรอวะ <laughs> คือแบบว่าแล้วมันจะทำได้เหรอวะไอ้ดอน คือเราก็เผลอเล่า เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคุ้งเป็นแควโอ้โหมีบูมเมอแรงบินอะไรอย่างเงี้ยพี่บูลก็คงนึกไม่ออกว่ามึงจะไปทำกันได้เหรอจำได้ว่าเวลาเข้าห้องประชุมแล้วพี่บูลเขาไม่มั่นใจว่ามึงจะทำได้ออกมา <laughs> จนมันคลอดออกมาเป็นชิ้นงานจริงๆเขาถึงแบบ โอเค ที่จริงก็คือบูมเมอแรงที่เห็นทั้งหมดที่มันวิ่ง ก็คือเนี่ยเราก็ต้องถ่ายใน blue screen สมัยนั้นมันมีแค่ blue screen มันไม่ได้มี CG ก็คือเราก็ต้องถ่าย พี่เบิร์ดมาก่อนพี่เบิร์ดแบบ รับภาพมุมที่บูมเมอแรงจะวิ่งขึ้นไปหรือแบบกล้องที่อยู่บนรถ แล้วก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ แล้วก็บูมเมอแรงก็วิ่ง แซงออกไปอะไรพวกนี้ก็เราก็ถ่ายเป็น footage เก็บไว้แล้วก็มีอีกวันที่เราต้องมาเก็บในสตูดิโอก็คือถ่ายบูมเมอแรงก็คือเอาไม้แขวนเสื้ออันนั้นแหละใช้สว่านจิ้ม เข้าไป <laughs> แล้วก็หมุนสว่าน <laughs> ให้มันหมุนไม่มีเทคนิคอะไรที่แบบพิสดารเลยมันคือชาวบ้านมากๆยุคนั้น ก็มีเท่านี้ มีสว่านอันหนึ่งก็หมุนไปแล้วก็อยู่พี่ก็หมุนอยู่ข้างใต้อย่างนี้แล้วก็ อันนี้ก็โผล่ไปเป็น blue screen ก็จะเห็นไอ้ไม้แขวนเสื้อนี่มันหมุน แล้วก็เป็นมุมต่างๆที่เราต้องเอา footage ที่ถ่ายมาดูแล้วก็ match เข้าไป match สดเห็นว่ามุมมันใกล้เคียงสูงต่ำเห็นมุมด้านไหนอะไรเงี้ยให้มัน match กับ footage จริง แล้วก็ match เข้าไป อันที่เราเห็นพี่เบิร์ด silhouette ที่เป็นภาพ ฟึบแล้วเป็นบูมเมอแรงเข้าไปในมือ พี่ก็แปลกใจว่าทุกคนเฮ้ย มันกลับมาจริงเหรอแต่ตอนถ่าย ก็คือมันแค่เนี้ย ก็เอาบูมเมอแรงยัดหมุนปุ๊บ <laughs> แบบว่าเวลาตัดต่อมามันก็เรียงร้อยกันมามันทำให้เกิดความเชื่อไปได้แบบนั้นอะไรเงี้ย ถ้าไปดูเทียบ ระหว่างอัลบั้มก่อนหน้านั้นกับบูมเมอแรงโอ้โหพี่เบิร์ดทำไมหล่อขึ้นขนาดนี้วะ ซึ่งรู้ไหมว่าที่จริงเขาทำอะไรมาเยอะมากหมายถึงว่าการออกกำลังการแบบสร้างกล้ามเนื้อการลีน ทุกอย่างขามันไม่ใช่มาถึงวันถ่ายแล้วก็ถ่ายหลายเดือนใช่ไหมสิ่งที่พี่เบิร์ดเตรียมพร้อมมาให้เราไม่ว่าจะเป็นแบบ การมีเคราที่ไหลๆเขียวๆลงมาเนี่ย นั่นคือตั้งใจนะคือเขาดีไซน์มาของเขาว่าโอเคอยากให้มันทับขึ้นงั้นเขาไปเวทนิดนึงมันจะได้แบบกล้ามเนื้อมันจะได้ดูเป็น ก้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปลีน ไม่งั้นพี่มาถ่ายพี่ก็ยังถ่ายพี่เบิร์ดอันเดิมซึ่งมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมคือมันต้องมาจากตัว พี่เบิร์ดก่อนนะมีเหงื่อ ถ้าไปสังเกตเหงื่อนั่นคือไม่ใช่เรา ลืมเช็ดมันเป็นเหงื่อที่เราฉีดเข้าไปที่คอเสื้อหรือแบบเวลา close up ให้มันแบบ มันเป็นคนอะแล้วก็แอบมีซองบุหรี่ใส่ไปในตรงเนี้ย ซึ่งคนยุคนั้นเนี่ยจิโก้เขาต้องใส่ <laughs> จิโก้เขาต้องใส่เขาเนี่ยซองบุหรี่เขาอยู่ตรงเนี้ยสมัยเราเรียนเราก็ใส่ไง ใส่ไปเลย ไม่มีใครเห็นหรอกว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันจะเห็นเป็นก้อนอันเนี้ยแล้วเขาจะรู้เองแหละ <laughs> ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย อ๋อนี่อันมันต้องมีผ้า <laughs> ผ้าซับเหงื่อ ก็คือการดีไซน์ใส่เข้าไปเล็กๆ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 แต่มันรวมกันแล้วพี่เบิร์ดแม่งดูแบบเท่ดีว่ะ ดูใกล้ชิด ดูเป็นพี่ชายที่แบบ tough อะไรเงี้ยนะอันนั้นก็คือที่มาที่ไป <laughs> กับกิมมิคที่เราใส่เข้าไปเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่แบบบางคนถ้าสังเกตแล้วไปเล่ามันก็จะแบบเฮ้ยมึงเห็นหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่ามันเลยกลายเป็นภาพปกทั้งๆที่ตอนแรกภาพปกไม่ใช่ภาพนี้คือ ลุคที่พี่เบิร์ดอยู่ใน MV ตัวแรกที่เป็นบูมเมอแรงกลับกลายไปเป็นภาพปกแทนที่เขาถ่ายไปแล้ว คือกันเขาถ่ายปกเสร็จไปแล้วก็เป็นพี่เบิร์ดใส่แจ็คเก็ตมีห้อยบูมเมอแรงมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็แฟชั่นสวยเป็นเท่ๆแล้วก็พี่เล็กบุษบามากองถ่ายแล้วก็เห็นพี่เบิร์ดแบบเสื้อยืดเทา snap ไปหน่อย snap ไปหน่อยเขาจะมีตากล้องประจำทีมอะไรเงี้ยมัน snap พี่เบิร์ดยืนนี้มอง ออกมาเป็นภาพที่เราเห็นที่ปก บูมเมอแรงก็จะเป็นภาพจากวันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอนี้ตัวนี้แหละคือพี่เล็กเขาก็ไม่เสียดายไม่อะไรเลยครับถ่ายปกไปแล้วอะลง production ปกไปเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าสมมติเรามาเจอสิ่งที่ได้อารมณ์กว่าหรือดีกว่าแล้วก็ Impact กว่าหมายถึงว่ามันก็จะเป็นภาพเดียวกันไปเลย ปกเทปภาพนี้ MV ตัวแรกออกมาแบบนี้ ก็กลายเป็น single frame พี่เบิร์ดใหม่ไป ร่างใหม่ และซีนนั้นนะเป็นซีนที่ สำหรับพี่ คือถ้าจำได้อะมันจะเป็นภาพที่บูมเมอแรงวิ่งเข้าหาพี่เบิร์ดเพื่อกลับมา จะเห็นพี่เบิร์ดไกลๆแล้วก็แบบ รอรับอยู่อย่างนี้เป็นท่านั่งเป็นกล้องที่วิ่งเข้าไป แล้วก็มีเห็นบูมเมอแรง เข้าไปหาพี่เบิร์ดพี่ยังนึกกลับไปว่ามันอันตรายมากๆเลยช็อตนั้นน่ะเพราะว่ามันเป็นรถกล้องติดรถแล้ววิ่งเข้าหาพี่เบิร์ดสำหรับพี่ในวันนี้คือแม่ง กูไม่ควรทำอย่างนั้นเลย <laughs> มันจะมี rig ล็อกอยู่หน้ารถแล้วรถก็วิ่งนึกออกไหมคือแบบว่าวิ่งเข้าไปจริงๆคือเราก็บอกเฮ้ยตากล้อง ชื่อพี่ตุ๋ยตอนนั้นพี่ตุ๋ยเป็นตากล้องคู่ใจบอก ไอ้ตุ๋ยมึงเอา safe safe เลยนะเอาห่างแค่ไหนกูไม่ว่า คือกูขอให้เบรกอยู่ คือได้ฟุตแค่ไหนกูเอาเท่านั้นแบบจะไกลหน่อยกูไม่เป็นไร <laughs> ว่า นึกออกไหมคือเอาที่ปลอดภัย ที่สุดอะไรอย่างนี้แต่พี่แค่นึกกลับไปว่าถ้าเป็นวันนี้มันจะปลอดภัยกว่านี้แค่วันนั้นน่ะวันนั้นเมื่อ30 ปี 30 ปีที่แล้วมันยังไม่ได้มีอะไรที่ปลอดภัยขนาดนั้นสำหรับพี่นะ <laughs> คือพี่พอมันนึกถึงช็อตนั้นแล้วพี่ โชคดีที่เราผ่านมาได้ <laughs> ขอโทษครับพี่เบิร์ด เรียกว่าดีมากหมายถึงว่าคำว่าดีมากหมายถึงว่า คนก็ดูแล้วสนุกอะนะเพราะว่ามันอาจจะหนึ่งมันเป็นภาพยนตร์เพลงคือมันมี story มีอะไรให้เขาดูมากกว่าเป็น MV ที่ฉายปกติแล้วก็เรื่องมันก็เป็นแบบแฟนตาซีอะใช่ไหมเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงเหมือนเราดูเฮ้ยจริงวิธีคิดพี่มันก็มาจากซูเปอร์แมนนี่แหละคลาร์กเคนต์ ถอดแว่นแล้วมี <laughs> ถอดแว่นแล้วเป็นซูเปอร์แมนแล้วใส่แว่นก็แบบพรางตัวไปปุ๊บอะไรเงี้ย ก็วิธีเดียวกันมันก็เป็นความ entertain ของชิ้นงาน MV แล้วก็ ความรู้สึกคนก็จะรู้สึกกับพี่เบิร์ดในแบบ ใหม่ มันก็จะเกิดกระแสในสังคมที่แบบ มีเด็กที่ไปซื้อบูมเมอแรงมาแล้วก็ขว้างแล้วก็หัวแตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ลงข่าวไทยรัฐเราก็แบบพี่เล็กเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย แต่ถามว่าโอเคแปลว่ามัน มันเกิดเอฟเฟกต์ ขึ้น ในสังคม ในคนฟังเพลงในคนที่ ดูพี่เบิร์ดอยู่ดูชิ้นงานนี้อยู่ใช่ไหมแปลว่ามันเกิดแล้วมันเกิดลงไปถึง เด็ก ไม่ใช่วัยรุ่นคือมันเหมือนมันครอบคลุมฐานที่มัน ใหญ่ขึ้น คล้ายๆอย่างนั้นความรู้สึกพี่นะแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างสำหรับพี่ก็คือมนุษย์บูมเมอแรงมันเกิดแล้วร่างใหม่ของพี่เบิร์ดเกิดแล้ว ที่จริงตัวอย่างของมิวสิกวิดีโอบูมเมอแรงเนี่ย โอเค เพลงสนุกเรื่องสนุกแต่ว่าสิ่งที่แฝงอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรวิธีคิดแบบ marketing มันก็คือว่าที่จริงไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะสร้างร่างใหม่ของพี่เบิร์ดเราไม่ได้พูดใช่ไหมเราแค่เขารู้ไปเลย เขาเห็นเลยแล้วแถม เราต้องสร้างคำว่าบูมเมอแรงให้ มันไม่ใช่แค่บูมเมอแรงอ่ะคือมันมีพลังงานมากกว่านั้นอ่ะ คือสำหรับพี่คือถ้าแบบเป็นแค่คำว่าบูมเมอแรงชื่อชุดมันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม ตราบใดที่เราไม่ได้สร้างให้มันแบบ ขว้างเอาไว้ได้แล้วมันมีพลังแล้วก็กลับมาแล้วก็แบบ เป็นพลังจากพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่มันรวบอยู่ใน วิธีคิด ของ MV บูมเมอแรง ใน Entertainment อันนั้นมันคือ Image Maker สำหรับพี่ Music Video ตัวนี้มันทำหน้าที่สร้าง Image ของมนุษย์บูมเมอแรงและสร้างร่างใหม่ให้พี่เบิร์ด นั่นคือโจทย์ของ Music Video บูมเมอแรงในยุค 90
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
บอกเล่า 90